นี่ครับ ป้าตุ๊กส่งทุเรียนมาให้ครับ สุกยังไม่รู้ให้หมาดมก่อนสุกไหมสุกไหม สุกไหมไม่สุกอันนี้ไม่สุกเก็บไว้ และอันนี้ล่ะ เรามีเทคนิคในการ ดูทุเรียนสุกไม่สุกด้วยการให้หมาดม อย่างนี้สุกไหม สุกไหม โอ้โหสุกป่ะสุกป่ะสุกไหมอย่างนี้สุกไหม อันนี้สุกแน่นอนครับเพราะว่าดมขนาดนี้สุกอีกทีไหมสุกไหม กินไม่กิน กินป่ะ เอาป่ะ ขอก่อนดีๆขอ โอ้ยสีหน้าหมาอยากกินทุเรียน ขอบคุณป้าตุ๊กมากครับ แกะก่อนนะนั่งรอนะ จมูกจมูกจมูกมุดเข้ามาละ นี่ครับ ว้าว ว้าว ของใคร ของใคร ใช่ป่ะพี่เหมียวใช่ป่ะพี่เหมียวกินไหม พี่เหมียวดมกับพี่เหมียวดมก่อนโอ้ยมาบังกล้องพี่เลยนั่งลงนอนลงมา รักป่าไหมพี่เหมียวรักป่าไหมรักไหมครับรักรักยังไงรักไงรักไงรักก่อนขึ้นมารักก่อนโอ้โหขาหัก แล้วพี่ขวิดรักไหมรักไหม รักทุเรียนไหม รักทุเรียนไหมรัก ทุเรียนนี่ครับเลิฟสุดละ ขนาดเอาไส้กรอกมาแลกกับทุเรียนเอาทุเรียนไม่เอาไส้กรอกอ่ะ ฮึบ ให้ดมก่อนอุ้ยอุ้ยหล่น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  หล่นหล่นหล่นใครจะกินน้อง ปีก็กินเมียวก็กินนั่งลงนั่งลงนั่งลงเอาไหม เอาไหม เอาอยากกินเหรอคะอยากกินเหรอคะ ลูกอยากกินแล้วโอ้โหน้ำลายหยดเอาไปโอ้โห ประตูครับนี่ครับ ทุเรียนจะประตูส่งมาครับ โอ้โหเนื้อดีมากๆครับเม็ดดำปื้ดปื้อเลย เอาไหมคะ เอา อร่อย ชอบไหมคะชอบไหมลูกชอบไหม ลูกชอบไหม ชอบ ดูสีหน้าหมาอยากกินเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นลูกอยากกินมากอยากกินมาก ให้หมดภูเลยนะหนึ่งภูนะวันนี้นะแล้วพอแล้วนะพอกินมากเดี๋ยวมันร้อนนะครับ อยากกินไหม อยากกินก่อนอยากนั่งก่อนเอาค่ะ เอาค่ะก่อนเอาค่ะ ไม่บอกอีเอาค่ะ เอาค่ะก่อนเลยเอาไม่เอาเอา เอาค่ะงี้เอา เอาค่ะเอาค่ะอย่างเงี้ยเอาไหม เอา Love ทุเรียนสุด อ่ะ ชิ้นสุดท้าย ต้องมีความอดทนชิ้นสุดท้ายเนี่ย อ่ะ นะรอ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  รอ รอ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  รอดูสีหน้ามุ่งมั่นมากดูสีหน้าสายตาสายตารอรอ รอ รอ หนึ่ง สองสามเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น ขอบคุณป้าตุ๊กมากครับหมดแล้ว